สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ The Ant Guitar ครับที่นี่มีแต่กีตาร์เสียง ดีเสียงดีสิครับผมวันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อในเพลงที่มีว่า เลือดกรุ๊ปบีเมื่อวานนี้น้องไอเพิ่งเริ่มครั้งแรกแล้วก็เมโลดี้ยังไม่ติดหูเท่าไหร่นะวันนี้ลองดูวอร์มเสียงกันสักนิดหนึ่งนะลูกนะมา
ฉันนี่มันไม่
เป็น E E E อ๋ออ่านสระ E E โอเค one two three four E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  หายใจเข้า E ไป ตัวดันลงไป E E E ไป ดันตัวสูงขึ้น E E แนที่สั่งเลย E มากมาก E ไปลองฝึกลมหายใจครับมุ่งหน้าที่เป็นจุดหนึ่งพูดคำว่า C ออกไปหายใจเข้านะหายใจเข้าหายใจได้ ไหลไม่ยกหายใจเข้าเหมือนใช่ไหมเหมือนพวกเดียวน้องไอ้มือแปะตรงพุงกับฟ้านี่ลองจับนี่ก่อนหายใจจะเป็นอย่างนี้ นะมันจะพองขึ้นไป มันเหมือนนมดอกไม้อ่ะ เอาเนี่ย ไหลจะไม่ขึ้นหรอกมันก็ได้ดูดน้ำ ไหลปลาไม่ยกเลย เราพุ่งมาเป็น C 3 4 no ไม่ออกเสียงออกแค่ลม3
สี่
4
โอ้ยหายใจไม่
เอามาเข้าเมโลดี้เพลงกัน
ต้องกินน้ำอะไรอยู่ไหม ฉันนี่มันไม่ดีตรงไหน ที่ต้องหายจากกัน
นี่คำว่ากันเนี่ยเราอาจจะไม่ร้องยานฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน หรือจริงๆมันคำว่ากันนั่นแหละแต่ว่าพอร้องเป็นเพลงก็ต้องใส่เรื่องของ feeling เข้าไปการสร้างเขาเรียกว่าสร้างสำเนียงของตัวเองลองดูใหม่ทีสิลูก one two three four
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน ที่ต้องหายจากกัน
ก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอเล่นกับกีตาร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มร้องในจินตนาการของน้องไอก่อนเราจะร้องนอกจากร้องเหมือนต้นฉบับไหมหรือจะลองร้องที่เราได้ยินก่อนลองดูก่อนไงก็ได้ข้อแรกคือไม่เพี้ยนกับจังหวะตรงก่อนครับลองดูครับ one two three four
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน ที่ต้องหายจากกัน
อันนี้ดีลองใส่เรื่องอารมณ์หน่อยไหม ฉันนั้นมันไม่ดีตรงไหนฉันอะไรนะ
ฉันนั้นอีกแล้ว ฉันนี้
ชั้นนี้ชั้นสองนี่
ฉันเนี้ย
ครับผมลองร้องตอนนี้อย่ายานลองมีกระชับหน่อย
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน ที่ต้องหายจากกัน
ดีขึ้น เหมือนกันเลยต่อไป2 3ไป
แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน
yeah
จนวันนั้นก็ยังไม่อาย ต้อง มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ตอนนี้เมโลดี้ไม่ตรงนะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแก้โอเคครับท่อนเมื่อกี้
ใช่ ใช่ตรงนี้
มันเป็นตัวนายนอกจากไม่ได้ยินเสียงนี้มันเป็น tension นะฮะซึ่งเมโลดี้อันนี้ถือว่าเป็นเมโลดี้สมัยใหม่เหตุเกิดจากความเหงาก็เป็นเมโลดี้นะ แบบเดียวกันเลย คล้ายๆกันน้องไอลองร้องตามเลยอย่าไม่ต้องร้องคำนะเราเป็นเมโลดี้เฉยเอาคำออกไปเอาแค่เมโลดี้ยืนมีก้อน
อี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 
เย่เจอโน้ตแล้วจะลองดูใส่กับกีตาร์นะ
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ไอ้คำว่าไหนอยู่แถวนี้นะหาตำแหน่งให้เจอนะเหมือนเราไปแขวนไว้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน จำตำแหน่งนะโอเคลองดู
เธอบอกแล้วแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ทำจะไม่เคยสมหวัง
นี่ครับเราจะ search หาเลือดกรุ๊ปบีปรากฏว่าลูกชายครับ B blood type สองทำไมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เป็นไร แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ามันกดไปแล้วเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเจอว่ะ
เห็นไหม
อ๋อ B blood type โอเค โอเคเรามาฟัง original เนี่ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวั
ตอนนี้ฟัง
ง เราเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า ก็เป็นที่ราศีของดวงดาว
ไอ้ตรงที่เป็นพื้นดวงหรือเปล่าดวงดาวเนี่ยมันเป็นดีไซน์การร้องเพื่อให้เกิด character ในการจำจริงๆเขาก็ร้องแค่เป็นพื้นดวงหรือเปล่าเป็นราศีของดวงดาวซึ่งถ้าเป็นโน้ตนิ่งๆแบบนี้มันจะไม่น่าสนใจนะก็ใช้วิธี auto-tune ให้ปลายมันขมวดลง โอเคเราจะทำสองแบบนะครับเราจะทำแบบที่เหมือน original หนึ่งอย่างคือมีการ auto-tune ตรงปลายของว่าเปล่ากับดาวกับถ้าบางคนไม่ถนัดอยากจะร้องเป็นสไตล์ตัวเองก็คือร้องโน้ตตรงก็ได้ลองดูนะครับ มีอะไร
อะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนั้นก็ถามก็ถามแล้วไม่เคยสมหวัง
ไป
อาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันคนนี้
ดังหน่อย เงาอยู่ใช่ไหมอาจารย์เนื้อให้แม่นทีนี้รอบต่อไปร้องไปให้เหมือนเขานั่นเป็นเพราะเพชรดูหรือเปล่า นั่นที่เขาลูดาวเราดูนะ
มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนะก็ถามก็ถามแล้วไม่เคยสมหวัง
ดัง
อาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเป ล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
โอเคได้แล้วป๊าป๊าคิดว่าน้องไอร้องเป็นตัวเองดีกว่าเนอะเราแค่รู้ว่า original ร้องแบบนั้นเราร้องสไตล์ตัวเองเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน จนวันนั้นก็ยังไม่อ่าน นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาถามฉันนานก็ถามแต่ถามและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาวเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาหรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำคนโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ให้ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า